ไม่ค่ะคุณ เป็นน้ำนั่ง
เหรอถึงแล้วครับสวนคัยวะอันนี้เรามาจองที่ไว้แล้วเนาะ บรรยากาศเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่นะฮะ อันนี้เรากางอยู่ด้านบนเนาะ
ยังไม่ตาย
เราจะกางตรงนี้ครับจองที่ไปก่อน ให้ดูบรรยากาศนี่ ไปเดี๋ยวไปสำรวจก่อนแล้วค่อยมากาง ลงทางนี้ได้
โอเคโอเคโอเคกัน อย่าเพิ่งกด
จองไว้ ที่กลางคืนนี้ แน่พิถี ไปลูกไปโทรศัพท์มาด้วยโทรศัพท์เขาอยู่ไหน มีห้องน้ำ ที ไป ไปฮะราคาเดิมลงไปดูข้างล่าง ลานกลางเต็นท์ ใจเย็นลูกเดี๋ยวนะมันเนี่ย
ผีเดี๋ยวดีดี
อ๋ออันนี้ลาน พักผ่อนเนาะ ไปลูกไป ไปมาฝั่งนี้ลงมาเร็ว อึบนู่นของนู่น
นี่นี่ อันนี้ เอ้ยอันนี้
มา นี่ครับ ทำชั้นเมื่อกี้เราจองไว้ข้างบนนู่นนะ ทางลงทำ ดีมากครับเนี่ย มานี่ลูกมานี่นี่มาทางนี้เอ้
นี่ทีแล้วนี่นี่ เอ้ยนี่
ไปไป บรรยากาศ อ๋อนี่ อันนี้เป็นซักล้างนะครับนี่ ที่ล้าง จาน อย่างดี ห้องน้ำหมอนี่ห้องน้ำหญิงอันนี้ห้องน้ำชายหญิงนะ สะอาดอยู่นะฮะ รวมที่ซักล้าง ให้ดูโอ้ น้ำตก
ที่แมวเก็บ
จำลองด้วย มีคาเฟ่ด้านล่างนะครับเนี่ยอันนี้เป็นคาเฟ่นะ
อืม
คาเฟ่ด้านล่าง ตอนนี้คนก็คือจะ
มันลูกมันลูก
ครับเดี๋ยวเราไปดู นี่ให้ดูบรรยากาศ สวนคัยวะเนี่ยฮะ น้ำตกจำลองนะก็ทำไว้ เนี่ย อันนี้ภายในแต่วันนี้คน ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะ บางคนเขาก็เริ่มกางเต็นท์ละ ไปครับเดี๋ยวไปดู น้ำด้านล่าง เดี๋ยว
ดีมานี่
เยอะ
มานี่มานี่ เดินดีๆ
อ๋อ โอ้อันนี้ก็มัน ลานกลางเลยนะเนี่ยถ้ากลางวันก็น่าจะร้อนแต่กลางคืนน่าจะเย็นอยู่นะ ดูบรรยากาศ
ดูดูดู
ไปพี่ถีเราเจอฝั่งนี้ ดูบรรยากาศ ต้นไม้ใหญ่ลานกว้างนะ
คืออยู่ที่กลางข้างล่างที่แบบนั้นเลย
นี่ไง ตรงนี้ก็มี ข้างบนแหละดีละ กลางข้างบน อ๋อ ดูบรรยากาศ
อืม ในข้างล่างก็เป็นน้ำแต่ตรงนี้
แต่ถ้าข้างล่างเราก็ ใกล้ที่เล่นน้ำไงโอ้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่
อืม อยู่ข้างบน
คนมาเล่นน้ำก็มี มามา โอ้โห ไปไป มาเร็ว อ๋อน้ำไม่เยอะน้ำน้อย มันก็เลยไม่เท่าไหร่นี่บรรยากาศ โอ้โห ได้แล้วครับทางนั้นเราไปข้างบนแหละรีบไปกลางดีกว่า กลางข้างบนดีกว่า ดูบรรยากาศครับ เฮ้ย เฮ้ยจองที่แล้วเว้ย เดี๋ยวไปบอกตาลุงแล้วกัน ยังไง เหรอ อ๋อ
บอกทำไมว่า
ไปแล้วครับ
อย่าดึงผี เดินดี
นี่ด้านล่างเนาะ ดูบรรยากาศข้างบน ลานกว้างครับ
ผี
ตรงนี้ห้องน้ำก็มีด้านล่าง
ปวดฉี่หายเลย
ห้องน้ำห้องน้ำสะอาดนะครับ ดู
ห้องน้ำสะอาดที่
ห้องน้ำสะอาดเลย
ดี แต่ไม่ได้เข้าไปดูเลย
นี่ห้องน้ำก็มีด้านล่าง ด้านล่าง ก็มีนะฮะแล้วก็ด้านบน ก็มีนะ โอเค ไปพิธีไป นี่ห้องน้ำ ไม่ได้เข้าไปดูนะครับแต่ดูแล้วจากข้างบนก็น่าจะ สะอาด หมูกระทะ นะครับ
พี่ดีอย่าดึงผี
อื ม ไปไปไปพี่ถือมา นี่บรรยากาศ มาเป็นครอบครัวนี่ สบายเลยนะครับเนี่ย ไปลูกไป ทางนี้ทางนี้ทางนี้ขึ้นทางนี้ อันนี้คาเฟ่ ใครว่าคอฟฟี่ บรรยากาศด้านในเดี๋ยวต้องมาชิมนะฮะ ไปลูกไปเดินขึ้นไปขึ้นมา ปึ๊บเร็วอึ๊บมา มา ไปเดินไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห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 
วิ่งตาม
อืม อืม ขึ้นนี้ก็ได้ไปขึ้นอันนี้ ขึ้นไปนี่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 
นี่
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นลูก ไปชอบเลย นี่ดีนะครับเขาให้เอา สัตว์เลี้ยงเราเข้ามาได้ด้วยไอตัวเล็ก
ฝั่งท้องเรือ
ดูบรรยากาศ ไป โดด เร็ว
ได้กระโดดนะ
หนึ่งสอง เอาหนึ่งสองอึ๊บอึ๊บ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งสอง
อุ้ย
ไป ไปเร็ว นี่ ไปเร็วเร็วเร็วเออทางนี้ก็ได้เนี่ย ขึ้นนี้แหละ
เอ้าเดินทันมันสิ
ไปลุกขึ้นไป
ตรงนี้ก็ดีนะ
ตรงไหน ตอนแรกก็ไปจะตรงนี้แหละ มันใกล้ห้องน้ำไง แต่นู้นก็ได้แล้วสูงแล้วไปใกล้ที่ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วนะครับ ดู ขึ้นบ้านใหม่เป็นยังไงเอ่ย ดู เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรง ด้านใน